ภาากันซ่อมบังเถิดเพื่อกอนเฮ้าว่าไล้สิเงสางศาสนาของมาปุตธเจ้าบรนทุนไว้นี่สิจนี้มาแขนทำั้งผู้มีมูชงผงละบาดเจ้าพังแล้วให้ทำเพิ่งทุกวันนี้โลกพร้อมเดือดฮอรูละหังมนุษย์ตูวต่างวนโลกคนเฮ้าใหม่ มันไม่หัวครับผมเหมือนเลยลรับตั้งเลยนั่งพอแสดงบอกไว้รับผมมอดัเรื่องเก่าดลยนี่ครับยังมุ่งอยู่เลยว่ากลัวฮอดปอสลัดน้อยแบบนี้โม่ได้รับปอสลัดน้อยได้สุดยอดอะดิดีนี่คำคำเลย้ออเด้อำนี่มันเป็นประวัติปีนี้ช่องคันสะพานี่คนนี่คำเลิกแค่เมนรอดไม่รอดแล้วก็ตายอีกนี่ เอาเาลยมาช่างวาดแทะน่น่านใช่ช่องพันสามสิบขมารอดเนี่ยคนสีแ่งที่คุณน uh er ี่ต้องฟังคสิทธิ์ขยู่หอนันบ่พอเท่า ทานแต่เจ้าจะผ่านหกปีนแมนหจังว่าคนอันที่ตายมันเพก่อกมนตีนหน่ยจะตายเอาแหละัตาวม่ได้มุตลอดนะนั่งหงในมุนตีนเนาะเดยกด้วยด้วย้วแม่ว่าตู้พายว่าลินไรด้ยดยเอ้ยยามาวาตายแต่แค่กับได้มบุญเนาะยคยนี่อะไรตายบมมีบุญ เราเคอยอมาตายเอานาะตอนเ่าไปเดเนหนจนเจ้าเขาตายย้อนความใหม่มาว่าวตาตอนเท้าว่าตายจะได้เป็นยาโคตรผุขาเลยบอกจะวาง่ายากดีเมือน ่อจะได้เป็นลูกเลยพอจเป็นบอยัง่อด้เป็นขจิตปชงใจปรชงเนาะมาชงก็ได้นี่มึงวัวไทเนี่ยาะไม่เข่าเก้าเอาได้บอสห้าปีน้องห้าพีน้องหรือเนาะแทนเป็นพี่น้องเจ้่จิ๋วเนี่นแหละมานี่ล้วเป็นพี่น้อง มันอยู่ไกลแต่เขาแล้วละครบเนี่ยมันอยู่บ้านคนระบาดมาซู่เนี่กะมันข well ้างใหม่ต้องรักและบาแรงเนี่ย nice ู่อ uh> ีน้องสั่งมาเปลี่ยนลายใหม่พ่อจะไดเพ่างพ่อไปทางใหม่แล้วถ้าเราอยากทำมาเพิดใหม่มาทางกระดานอาต้องมือจะนด้ชาวนาไหวเช่นไรอาจารย์เป็นผัวกันปนีเพิ่นมาเป็นพี่น้องกันเลยเป็นพี่น้องกัได้ป้องนางเป็นพี่น้องกด้ได้ เมื่อเชอสาวนั่งคนยอโยกเจ้าเห่นล่องใจเจ้าเบิงใจต้ภัยมั่นเิ็นดังน้ำดือสิ่งอนหลังไฟแต่มีมันยำนอนนาอไรกอดคอมาอุบ่าวลุนพ่อก็บอว่าอุ่นใอแล้วมนอ่น้าวอีคุณพี่ยางไหนครง่าได้ขาปวดหัวเรื่องสรางน้อยใจจว่ามีไรขอให้ใจแน่แน กันมาเจอหักแทะบอกว่าเมื่อนักยานสังทุกจังยากคอยว่าเจ้าอารมณ์ดีกัได้เป็นสามีก็บอกว่าขาดไกลแยบแยดแยบแยบแยบบ่ได้เอาเมื่อน้ำมือนี่สิป้าไปพี่มือนี่โตรไปอยู่ไดรเอาได้วบานนี้ ขั้นบจริงเจ้าจะว่าขั้นบูเอาเจ้าจะว่าพอะถ่อพายเอ้ยเ,อเป็นขีต้ตกมัดก้าดำหน้าแล้วเหยียบชายตุ้มบ้านนี้เฮ็ดจังไหนบ้านไหนครับนี่ก็ว,ว่าเบิดมองนั่นก็ว,ว่าบ่มีมาพ่อหลานผูกขา,าแท้ได้ไดมหลา <ะ S 2> <ห>นไดแท้บ่ลูกจะอ้ายเฮาหนึง่ง่บรานบ่บบเห็นกันบ่พ่อหน้าพ่อตากันจักปีแล้วบนถนนขิดตีลัมชอบตีลัมหยิเห็นองค์มายับนั่งนั่งเวัดตะลั่มขึ้นเข่าบ้านตะเข่าขึ้นเรามาเห็นหลาน จังได้มาให้หลัไมทุกทุกขให้อยู่มันพันยืนดูดีมีแหงเด้อเป็นจังว่าเลยสิบันยืนเนาอแมนนี่ไงแล้วว่าไคว่าพังมังหวงแม่ลีแม่นางเน้าจังหวะพวกคือตัวเ่อผู้ค่าเนี่ยจังว่าความเบานี่กามันตัวนี้มันก็เล่าประไรมากับพิษมันยากเนาะ จังว่าสองพันเซาหาเนี่ยคนมีบต้ายก็จังน้อยอยูจังบอกมันหอดนหมดเลยสองพันเซาหาจังหวัดพนวัฒน์เดี๋ยวนี้นี่ย่จอไปถึงสองพันเซาหาหลวกาศิวัยวันหลวงวัดศิจันทร์พัฒนาจิเกิดขึ้นก็หลายบ้านผ่านเมืองมาศิว์วัานหอยเกียงตามเรื่องมันนีตามคดีโกชันก็ว่ามาพ่อฮูดูจำเพื่นแทน เมืองผู้มีมูชงผงระบาดเจ้าพังแล้วทำพังกวันนี่โลกคล่อมเดือดทอนเกี่ยวข้องโกระหังมนุษย์โกต่างวุนโลกคนเฮาใหม่มันใหม่หัวเฮาขโมือยโลกองค์ตริย์ถาไทยช่งย่ำหัวหอดิดเบิ่งเด้อคิดตะเข้าเก่าหนาพุ่นเมืองบ้านสิบุตรา้พระกิงเห็นหดไายหลายอย่างในมนุษย์เดี๋ยวนี้มันใกล้เคืองเด้อ ไผเครื <gn> ่องศาสดาปุดพุ่นจิกองตันตายดังขอนเขาปังพระปลิงเห็นแล้วสอหละยันตัดชอยพังเขาเยอะผงผีนองลุงป่าญาหลานตอนนี้ไหวข้างปอนตอนทแรลงโทษจีแ้งก่อนสานเปิดสามพระเจ้าแต่พอพังได้ผโทษทำบอกพระเจ้าไาแกง นั่งเอ้ยนั่งพอแสดงบอกไว้เฮ้ยฮัหมอนันเรื่องเก่าดลยนี่ยังมุ่งอยู่ในว่ากลัวฮอดปอสลัดน้อยบ้านนี้โม่ได้รับปอสลัดน้อยได้เนาะคุณยอดอะไรดีนี่คำคำอะได้องขอโทษเลยเก่งนะนี่รำนี่มันเป็นประวัตินี่นี่เก่าเป็นประวัติปีนี้ช่องพันชภาเนี่คนนี่คำรอดแกแมรอดแลก็รอดแล้วก็ตายอีกที่นี่ าามน่าน่าอันนี้โมแม่นว่าช่องพันชาห์ปีนี่ได้ช่องพันสามสิบมาลอดเนี่ยคนที่ยแม่งที่คุณนี่ช่องพันสามสิบขยูหอดันบ่พอเท่าผ่านจากช่องพันาหกปีแมนหอดคนว่าไคอายุยืนนะพี่น้องเลยคนว่าอานยุยืนกับแม่ นได้บงได้เบิ้งกันุมเนะว่าได้เลยถมือนน่เนาะคนเาอาูุสั่นไดนอยู่ไปอยู่มาบาดแพลดินไบบาดตึกถลุมตายครับแมมถมือนีา่านาแมนวาจีเป็นชื้เป็นเชื้อเป็นความห้อนท่าน้นแห้งจังหวะละคนอันตายมาเพิ่มกับมนตีนจังลเอาเลยมึนตีนมนตีนชื่อหราวะบ่ได้ นังหึงในมือตีนเนาะโดยโดยโดยว่าตู้พายวาลลี่ไเอ้ยดยวยตายแต่แค่กับโบบมมีบุนเนาะอนี่อะไรคิตายมัมีบุญลโอ้คอยเอ้ยมาตายเอาเนาะตอนเ่าไปเด้เอาแลไวก็ตายเลเนาะเช็เขาัวแล้ว ลาตายย้อนความใหม่มาเอาแต่ตอนเขาว่าตายจ้าก็ไปว่ามาตัวไผ่โดยเป็นเจ้าโคตรปุขาเลยบอกจะว่าง่างยากดูมือนว่าจะได้เป็นหรือเปล่าว่ได้เป็นหรอกป่าถ้ยังว่ได้เป็นสกิจไปชงใจไปชงเนาะชงก็ได้ยังงมึงว่าไผ่เอ็งนี่ยไม่เข้าเข้า ขใหญ่แบมื่ไปาอีกเป็นเราาเ้าพามาเลยจมาอได้บอกพี่น้องะี่องับารเล้เนาะตัวนเป็นพี่น้องเ้าพ่อจาพ่อาพ่้อเ้เป็าพ่้่เ่ออ่อเเจ้เน่้าพี่้เจพ่อ มันอยู่ไกลแต่เข้าแล้ในมันอยู่้านกระบาดนะ่ม่ก็มาเข้ามา้อรับรัแรงนี่ยอน้องสั่งมาเปลี่ยนลายใหม่พ่ได้็นพรางะทางใหม่แล้วเราากทำมาเปมทตลาดอ๋ต้องยจะได้ชาวาว่ายใชไมอันเป็นพวกันนี้ม่นมาเป็นพี่น้องกันเลยเป็นพี่น้องก็ได้ป่ะพ่อแม่เป็นพี่น้องก็ได้ได

เมื่อสาวนังคนยกหยอกเจ้าเห่่นล่องใจเจ้าเบิงใจตู้พายมันชิ่งดังน้ำดหรือสีห้อนหลังไฟแต่นี่ว่ากได้เลยตัวนี้เิมว่าตาจได้ยั่ลองบทองกัน้องลลพันนี่พันเมือยตะบนยั่วจังว่าสพนส่คนนี้คระายลอกสองพันสามสิบมีคำเดินลานเข้ามันยืนกับติต่อไปจังว่าพันขึ้นนี่ พันเห็นถอนใจโแกนจันแดงของมันมีนาคาแพงขาชู้งแชนตื่นเขาเลยเอาไปซิ้อายลกไปเขาจะมัพเปะกจะแรงหยัดชัยขั้งกระชาในน้อยเรียนเด็กเอาไปเล่ขายไปนี่แล้วเป็นผ้ากางหนากุ้ง มันมปดนกิตุยังมูดย่างไหนมันเป็นการโจยมันเป็นการโจยแบบต่างโลกไปเลยข้ามมาคล้ายข้ามมายอกประวัตมันเกี่ยวกับอะไรวนมันจังมันมายุ้นในโลกกามาลุ้นอย่างไรทำไมต้องมาลุ้นที่น้ำข้ามคล้ายเหรอที่กาอะไรเออนางเป็นประตูเจียแจกนางสั่งโม่เจ้าสั่งโม่นางใครก็ได้ไม่นี่บอสที่นางเป็นแชร์ก้องเลยเราถ่ายบ้านนางร้อนอ่ะ นา้นมา่าวันเยะดงมันเท่าน้ากล้อยานเายาห่า้ลว่าแนนกบ้กว่ามัน้อากบไรกอดคอมาอุบ่าวุนพ่อกบ้กว่าอุ่นลายุนพ่อแล้วมันจะอุ่นเอ้าอุ่นบิดทุกอย่างเลยเนาะอุ่นทั้งใจอุ่นทั้งกันว่า ตีเที่อหลงนะเรื่องชีางน้อตายวมเหนียแงแก่ขาอบนยังเี้ยัน้บยางกะดิงตะบนเจ้เปิ้น่างลานผุขาได้แต่้ามาย่างมือไหนเป็นหม่อมจะอยู่ได้พอนนี้นะตอนนี้ไปหาตอนนี้ไปหาอากี้ไก่คันผนบ้าโม่อะไรันมาได้เจอแบบนี้มันแบบ เดี๋น้องมาหูก็คือวมาบุมาหอดแล้วมันหูหมด้ลยบะทำแบบตี่เราเนาะหูบดยังเงี้ยก็ม่ได้นั่งจะอุ้มคนนี้เลยเอาเลยแม่เอาเลยแม่หมาเอาสลยแม่มาเฮ่ยน้อยเฮ้ยน้อยเฮ้ยน้องลายกอให้ใจแน่แน่กันมาเจอหักแท้บอกว่าเมื่อยยากยากสังทุกจักยากคอยว่าเจ้าอารมณ์ดี ได้เป็นอาสามีกระบอกว่าขักลายว่าขักันแล้วแยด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 บ่ได้ดแบ่ได้เอาเมื่อน้ำมือนี่สิป้าไปพี่มือนี่โทวไปอยู่ได้เอาเิดือนบาทนี่ ขันบุจริงเจ้าจะว่าวขันบัเอาเจ้าจะว่าพักตอผายเอ้ยเป็นขี้ตกมัดก้าดำหน้าแล้วเหยียบชายตุ่มบ้านนี้เฮ็ดจังไหนบ้านนี้ถ้าเป็นยิ่งพูนแหล่บ้ว่าสิป้าไว้พี่บ้านเป็นยังไงบ้างบ้านไรวะขันบุจริงเจ้าว่าวขันบัเอาอย่าว่าระวังเด้อเจ้าชิโตพุ่นแหล่นองน้ำพุ่นแหล่มันเนี่ยเอ้าบ้านนี้มาเจอของแท้บ้านนี้พ่อตู้เ่าแม่เ่าขังแบบนี้ นอมากไม่จะถึงพี่น้องตัวเองพี่น้องเบิดบ้านผู้ตู้ไปนองให้กับเบิดบ <his> ้านนอแ่นไปต่พ well, you know, ุก่อนอยู no. ่ใช้ครับจากเบิดมึงมากอู่ใช้เอาให้เลยเนาะเออมาพบกันแล้วก็ว่าเนาะว่าหอกพ่ามอนนี่แหละทุะปีเลยเนาะเริมเริ่มถ้ามาเอาก็หายส่บุญถ้าผมมีเงินถ้าผมมีเงิน คุณกับปูคายครับบุญเรือจนาบนี่าเรบุญนือพะตู้พี่พี่นน่น่่บางนีบมานอนมนอไปนี่แทงรถได้น่ไปไปเข้าไปแล่เท้าไปบ่ไปแลวไปแจ้วาจงไปบจ้างไปซาพันผู้นอกราทัำ จะเอาเม็ดแทงไสิเคยเอาเม็ดแทงบอคำารไปนะแทงลเลยมันเอาเนี่แทงเนีนั่นในเทียนมีของเทียมในแทงมันแทงเนีอื่นไเด้อ้รใหนเนาะมันต้องเจ้าเนีอื่นได้แทงเลยเขาจะเอาเลยบอว่าอย่างนี้ไไปลเอดอไปไปแมแเขียนวนในคทแท่นเอนั่ง มาไเลยวป่ค่อาหนัเอางไปบอกไปคอยกระไรกันมืรถเต่ากันมามีรถยางเราได้บ่ะเราก็ยางเป็นยางใช่ไหมนกเทียนหนียางยัวพ่าะัูน้าโมบอยงพี่ตายเนี่ยกูยางจะลองให้นสีอะไรางเนี่ยมือม่ไม่รู้พอชิจะให้กับเจ้าแก่เมื่อแบบเมอเจานา ตะเกียันยางฮอดเลยเดี๋ยวเี้ันยามาฮอตอะไรกย่าห้องตาว่าไปนนั่นคกระปูยังมาทำาเขาต้อนร่าันนี้คตกระปูได้มือละลอยพันว่าเจ้ว่าพวดขาหันเออได้มือละอยเนอนั่นประตูพายซื้อจังได้ทันย้อนปรใจดีฮะเอาให้เ่ะตพามาต้ปาตี้ปาตี้จะนำชาวนางมันำคอยมิตรบอกกันบ่ายพนีเอาพนีไม่ให้จักบาทเออ กุบุญยังเอาบุญยานำเกียงไม่เบ็ดกน้ำเียงเลยแม่นบ่อ่อาจารย์แม่นบ่คนอยู่นี่นขันมักในขันใจแม่เลไไพ่ไพ่จโชยตัวไยให้อันนี้แน่อ่าว่าไลก็บไฮค่ะนกัพอเนาโอ้ยแต่ต้นเก็บพกระดีใจแล้วนะเงินตั่ลูกชายอ่าซอยแน่บ่ได้เลาอันนี้คำว่ามากมากไปเช่านางบาบาค่อยได้เช่านางเจ้าคนาิแตงมันมีพอบาด ค่อนคนเฮาความแน่ใจแม่นบอกพวามมันทย่ช่ออยู่ช่อจุพายอยู่บ่ามัต้องว่าพวกนั้นพวกนั้นพวกนี่คันพูนแน่เลยเจ้ารถจกมีเหรอมีพวกลอยคขอได้จกแล้วค่อยมาเอาคันเจ้าจกแล้วค่อยมารถมาบนในชนางกันให้รักช่องแขนเออเราค่ะก็ได้ละเราบอไปนะเราบอกไปไปยังบอกไปจะคอยทาไปได้วยสิบอกทำไปนั่นอย่าเว่ยกลับมาไปนี่ไปจีบมาพอแนะแห้งตาเลย ดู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 ฮ่าฮ่าเจ้าเย่วบ่กตัวผาใจหน่อยเนาะนาพี่ใสเอ้ยหลากา้วันทิตมาขอมานาวันจันทเอ้ยมาขอแตงสิไว้ซะบาด กะพี่พายเอของแพงแพงว้ายสิโยให้อายป้านี่ใจบอคาโมแลวแน่ยนันย่าเลยเนาะหลา้าว่าใจนาะพี่กาเอาเป็นนาเป็นของมันนะ่ใช้แวนเราะหละายกันก่พีพายน้องวาได้พี่มาไหวครับคนนี่แช่ ไฟพุ่นเหรอแคารับบอมีนะปัญญาเสียไม่ใ้ก๊อกคางมาเทให้มันเต็มที่เรอะชาบ้ามัขึ้นงานค้ากันก่อนเลว่าจะมาจะมาช่วยร้านเตแสกได้ใช้อะไรใครมามาคอแน่คอยยังตู้โอ้ยด้วยนะพ่อด้วยยืมลายก็จ้ะแต่ว่าเสียให้นุ่นกะปงปกชุบบก่อช่งมันเอ้ยฟูทองแล้วมันไป

เป็นจางไดนก็ได้ครัมหาผู้สาวต้องใจง่ายไดแล้วได้ลูกเสือนี่ต้องล่อแม่เสือออกมาเนะต้องเข่าถ้ำเสื้อมันโมเมเลหลนเแล้วก็บ่ต้องว้ากอนหามีอยกันแนวใจปะกาแะ้วมันแนวนั้นโอ้น่รัไม่อยากเข่ากับผูสาวอายชว่าใได้เนนัาเพลงเขาเล่นเ่ล่นเนาะหั่น โดยดินมันขับดินเมือบุญนี่ยอย่าลืมขันหาแล้วเ้าน่งออไปวัไปานางไปไปไปยางมัมือกันไอ้ไอ้ไ้น้ำกไอ้เจ้าแไ่ที่ชอดมันที่ชอไรไม่ใช่ไมคนแปกคอนแปะแล้วก็ที่อะไร วันอะอรูรับไปวันอะไรไปหนมวนวันอะรป้าโจ้ไปไปทาไหได้เนื้ชนะไปไปเห็นในหวนงไปมนบาพ่อวันนึงลูกหลานด้วยเนี่ยไปอันอะนะหวนึงก็นหันอยากไปทางไหนได้เ่าเบาหันป้า่าอก็เม่มือหับไปไปไปเห็นเนเห็นเพื่อนเตา มีเพืออะไรอยู่ในขีดิัดเิกะเพื่อนเพื่อนปมน้กเพื่อนลูกคนลาน่ก็อยู่ใกล้เพื่อนแม่อันไก่กันกับตลาในเช้าเก้ยนน่ล่ะก็ใกล้ใเล้กันเลยเนี่ยเาอีลังอีเล่นเลยก็เบิร์ดแด้นางเข่นางุณคมเบาเามีเพือนอะไรอย่างนี้ ช็อตปีกไม่ได้ตายนั้นกลัวนะแก่ย่างลูกลานไม่ได้ยังย่างในเขาอีกวางลานโอ้ยไม่ได้ย่างในเขาอีร้ายเนี่ยเขาไม่ได้ย่างในเขาอีร้ายยักษ์ไปแล่ไสไงได้กับย่างไส่เนี่ยคือพอบัดซองเลย

มันไม่มีใครในเฮือนนี่นักข่าวหทยตะยักกาอยู่นาจะเปรับจูแอนแต่ก็ยเป็นเป็นับปะนอีไรก็นังเล่อะไรพี่จงว่าไปเลยจะกลับมาเขาดันกันมาแรงเ่แม่เดีเขาลินกันแล้เอาเปาตัาตะบูประยบ่อเนี่ยเจ้นาในจ่าเจี๊ยรุ้่เออพอเขามานตะเบือไปจะไปนนี้ก็ไม่คุ้นเศร้าเลยต้องมาโอ้แต่ว่กค่าจะไปทานเพลินนะเขาไม่ได้ต้นระบกับกะท้าเลยแต่ว่าไปเอาระเบิดกินเด้ cho mà khen ela mà làm ela này thì vào mà nhà con tôi chăng này chăng mẹ hỏi có vàng nhiều chăng nó này đồng thảo bê lê đó là bồn bồn đôi, tàn rồi rồi cặp con đỡ thu con đỡ chú đi rồi bài đi pa rồi bài đi rồi